เผยเรนเดอร์ Pixel แปด เอ เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีภาพเรนเดอร์ของ Google Pixel แปด เอ เผยมาแล้วนะครับ ซึ่งออกมาจาก Android Headline ที่มีลายน้ำติดอยู่นะครับ แต่ล่าสุดจอมหลุดชื่อดังอย่าง Evan Blass ก็ได้เผยภาพเรนเดอร์ใหม่ออกมาอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ไม่มีลายน้ำแล้วนะครับ โดย Pixel แปด เอ จะมีสีสีที่มีความสดใสมากๆ มีทั้งสีฟ้า สีเขียว สีดำ และสีขาว พร้อมด้วยกล้องหลังที่เป็นแถบยาวด้านบน สอง เลน คู่กับไฟแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ดวง ส่วนดีไซน์ของรุ่นนี้ยังคงมีความโค้งในสี่ด้านของตัวเครื่อง และเมื่อนำไปเทียบกับตัวรุ่นพี่อย่าง Pixel แปด และ Pixel แปด Pro ก็ทำให้ Pixel แปด เอ มีความโค้งมากขึ้นไปอีกครับ นอกจากนี้หน้าจอแสดงผลก็ยังมีขอบด้านบริเวณด้านล่างที่หนาและใหญ่กว่าด้านบนอยู่ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำให้ Google A Series ต่างจากรุ่นท็อปอยู่นะครับ